สวัสดีครับพี่น้องที่รักแฟนเพลงของไอ้ไหมครับ มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการเปิดรถจอนะครับ รถจอ LED ของทีมงานไอ้ไหมไทยครับเอาครับเบิงนะครับเอาน้ำแรกเปิดยังไงครับไอ้ลุงครับ เอาขาลงก่อนครับ เบิ่งครับพี่น้องอันนี้คือเอาขาค้ำยัน หรือว่าตีนเป็ดมันก็ได้ ลงนะครับ ลงมาครับยันไว้ ครับ สี่ขานะครับทั้งเบิด เข้าสี่เอาลงเทละสองขานะครับปึ๊บ แล้วก็ไปขาหน้า ขาหน้าครับปึ๊บ มาให้ครบสี่ขาก่อนนะครับเพราะตั้งโทษว่าตั้งศูนย์รถให้ได้ทางซะก่อนนะครับ
เล่นพ่อแจ้ง นะครับ
โอเค ที่นี่ อันนี้ต่อครับพี่หนุ่มที่นี่ เปิด ที่นี่สิเป็นเปิดอันที่สองคือเปิดหลังคาครับเอาเลยครับ
นะครับ
เปิดหลังคาครับพี่น้อง
เพราะว่าใน
ปั๊บ
การจัดงานหรือในการจัดกิจกรรมใดก็ตาม ถ้าบ่มีกติกาบ่มีการ
เปิดให้ได้ศูนย์นะครับเปิดฝากล้องออก นี่คือรถจอนะครับปั๊บเรียบร้อย ฝาข้างครับตอนนี้
พี่น้องรักษา
วิดปะเนาะ
เมื่อรักษาแล้วก็
บ่วิดเลยนะ
การจัดงานมันก็ง่าย
โอเค
ที่แล้วนี่ก็
ที่นี่เดี๋ยวขึ้นไปจอเทิงนะครับ
จากภาคความตาม
มันจะเป็นจอเทิงต่อ
มา
นะครับ
สร้างความวุ่นวาย
นี่พับจอขึ้นมาจอนี่พับอยู่เครื่องหนึงนะครับ เป็นตัว L นะครับ
แล้วโชคดีท่าน
ครับถึงว่าอาจสิบ่ชัดเจนนะครับอาจสิบ่ชัดเจน
ปล่อย
ปั๊บเรียบร้อยปั๊บปึ๊บจอเรียบร้อยแล้วครับ
เสียเงิน
แล้วที่นี่ก็สิยกขึ้น ยกขึ้นให้ได้ศูนย์ข้างหน้าแล้วก็เรียบร้อยครับโอเคครับ เรียบร้อยครับรถจอแล้วนะครับซ้ำนี่นะครับ อันนี้คือมันต้องยกโดมตัวนี้ขึ้นค่อยเสียนี่ขึ้นได้เรียบร้อยครับ นี่คือชุด control นะครับ control ของ จอนะครับนี่คือชุด control ของเขาโอเคครับไอ้หนุ่ม ขอบคุณด้วยนะครับที่ให้เบิ้งครับรถจอนี่ง่ายง่ายกว่าหมู่ครับเพราะว่ามันมีบ่กี่ขั้นตอน แต่เขาต้องตั้ง ไอ้ safety ซ้ายขวาของมันให้ได้เพื่อให้หน้านี่ตรง กลางนี่ตรงห้ามให้เอียงทางไหนทางหนึ่งบ่สั่นรถสิล่มได้นะครับ จอเรียบร้อยครับ จอนี่คือพร้อมเล่นจะเลยเนาะครับ ตอนนี้ โอเคครับคลิปจออาจสิสั้นๆนะครับ พี่น้องอาจสิบ่ยาว เนาะเดี๋ยวสำหรับอย่างอื่นเรื่องทายอาจารย์นักดนตรี หรือ หลายๆอันเดี๋ยวผมสิทายให้เบิ่ง ทุกมือครับเดี๋ยวสัญญาว่าสิทายให้เบิ่งทุกมือ เดี๋ยวแรงๆผมสิทายอาจารย์นักดนตรีให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะแต่คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์กด Subscribe ติดตามช่อง พระเอกใหญ่สไตล์โพโวเพเวหรือช่องไอ้ไหมหัวใจศิลป์และกับ Facebook นะครับพระเอกใหญ่ไอ้ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับเด้อ โอเคขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ